สวัสดีครับพบกับพี่โตแล้วนะครับเดี๋ยวในคลิปนี้พี่โตจะมีเทคนิคดีๆเกี่ยวกับการใส่สายสะพายที่เป็นสายสะพายที่เป็นลายสก๊อต แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งเป็นสีส้มแบบนี้นะครับผมอุปกรณ์ที่เขาจะแถมมาในชุดนะครับผมก็จะเป็นน็อตพวกนี้นะครับผมจะมีน็อตตัวผู้น็อตตัวเมียแล้วก็มีแหวนรองนะครับ ขั้นตอนในการใส่นะครับผมให้เราสังเกตดูนะครับผมฝั่งที่เป็นด้านรูแบบนี้จะอยู่ด้านบนนะครับผม ฝั่งที่เป็นตะขอเกลียวแบบนี้ จะอยู่ด้านล่างนะครับแล้วก็เอาฝั่งที่เป็นด้านรู ที่อยู่ด้านบนแบบนี้นะครับผม สอดเข้าไปในตรงหูจับของเครื่องพ่นยาได้เลยนะฮะ สอดลงไปแบบนี้นะครับ สอดลงไปแบบนี้นะ แล้วก็จัดให้รูมันตรงกันนะครับผม นี่ครับ หลังจากนั้นนะครับผมเราก็เอา น็อตนะครับผม ใส่จากด้านในออกมานะฮะ แล้วก็เอาแหวนรองนะครับ รูบนก็เหมือนกันนะครับผม ใส่น็อตจากด้านในเข้ามา หลังจากนั้นนะครับเราก็เอาประแจเบอร์สิบ ขันให้แน่นเลยนะครับ ต่อไปนะครับเราก็จะมาใส่ อีกเส้นหนึ่งนะครับผมก็เหมือนเดิมนะครับผมให้เราดูตรงรูนะฮะเอารูดูอยู่ด้านบนนะครับผมแล้วก็เอาปลายสายสะพายนะครับสอดเข้าไปด้านล่างเลย สอดเข้าไปแบบนี้นะครับผม แล้วก็จัดรูให้มันตรงกันแบบนี้ก็เอาน็อตใส่นะครับ แหวนใส่ ก็เอาน็อตตัวเมียใส่เข้าไปนะครับ จะใส่รูไหนก่อนก็ได้นะครับใส่รูล่างรูบนก่อนได้หมดนะ หลังจากนั้นเราเอา ประแจเบอร์สิบขันให้แน่นเลยนะครับ สำหรับการใส่ด้านบนก็เสร็จแล้วนะครับต่อไปเราก็จะมาใส่ด้านล่างนะฮะด้านล่างก็จะเป็นด้านที่เป็นตะขอนะครับผมเราก็ดูนะครับผมว่าตะขอเนี่ยเขาจะ คล้องขึ้นหรือว่าคล้องลงนะครับผมให้เราไล่จากสายนี้มานะ ลักษณะนะครับผม ของสายพ้นสายสะพายอันนี้นะครับผมจะเป็นลักษณะการคล้องขึ้นนะครับ อันนี้มันเปิด อา ได้นะครับผมตัวล็อกเนี่ยมัน อา ได้นะ แล้วก็ อา นะแล้วก็ใส่เข้าไปนะครับ ใส่แบบนี้นะครับ เส้นนี้ก็เหมือนกันนะครับผมแล้วก็ ง้างตัวปลดล็อกนิดนะฮะแล้วก็ใส่เข้าไปแบบนี้ครับแล้วก็จึ๊บ เสร็จแล้วนะครับผม ก็เสร็จแล้วนะครับผมสำหรับการใส่สายสะพายเครื่องพ่นยาแบบที่เป็นแบบลายสก๊อตแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งเป็นสีส้มแบบนี้นะฮะ นะครับผมแบบนี้ใช้ดีนะครับผมนุ่มแล้วก็ไม่เจ็บบ่าด้วยนะฮะไม่เจ็บบ่าไม่ค่อยปวดหลังนะครับผมลดอาการปวดหลังได้เยอะเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นเครื่องพ่นยาที่เป็นเครื่องพ่นยาเครื่องยนต์แบบนี้นะครับผม หรือจะเป็นเครื่องพ่นยาแบตเตอรี่เนี่ย วิธีการใส่สายสะพายก็คล้ายๆกันนะครับผม ก็หวังว่าคลิปนี้น่าจะพอมีประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างไม่มากก็น้อยนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับช่วยกดติดตามกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจพี่โตด้วยนะครับสวัสดีครับ